สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ ต้นดอกลิลลี่ค่ะ ตอนนี้มีอายุได้ 20 วันนะคะ เพาะเองนะคะ สั่งหัวมาจากเพจเพจหนึ่งค่ะ ก็เจ้าของเพจเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ เห็นเขาแชร์บ่อยๆเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเชื่อถือได้นะอะไรเงี้ย ก็เลยสั่งหัวเขามาเพาะดู ก็เกิดก็งอกทุกต้นเลยนะคะ สั่งมา8หัวก็งอกทุกหัวเลยนะคะ นี่เลย สั่งมา8หัว หัวละ2สีนะคะ อยู่ในนี้ก็จะมีประมาณ4สี แต่จำไม่ได้แล้วค่ะว่า <laughs> มีสีไหนบ้างนะคะ ที่สั่งมาก็ต้องมารอลุ้นตอนที่เขาออกดอกอีกทีนึงแหละค่ะว่าเป็นสีไหนบ้าง แต่คลิปนี้ก็จะถ่ายจนเก็บรายละเอียดจนเขาออกดอกให้ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นเกิดจนต้น อะไรนะคะ จนต้นเป็นดอกเป็นตูมเป็นดอกบานเลยนะคะลิลลี่เราเริ่มมีตูมดอกแล้วนะคะ บางต้นนะคะ น่าจะเป็นแบบดอกชนิดเดียวกันกำลังขึ้นนะคะ มี2ต้น มีดอกแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ออกดอก วันนี้วันที่ 17 ธันวาคมนะคะ ก็ผ่านมาได้ 1 เดือนนะคะ จากการที่เราเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ก็ 1 เดือนกว่าๆนะคะ 1 เดือน 1 วันอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ดอกลิลลี่ของเราเริ่มตูมใหญ่มากๆแล้วนะคะ พร้อมจะบานแล้วค่ะ ซูมให้ดูค่ะ นี่ พร้อมจะบานแล้วนะคะ มาดูกันว่าตอนบานจะมีสีอะไรบ้าง บางต้นนะคะก็มีฝ่อนะคะ นี่มีฝ่อ ดอกฝ่อไปนะคะ แล้วก็ บางต้นก็ไม่ออกดอกเลยก็มีนะคะ ต้นแคระแกรนไปเลยฝั่งโน้น นี่ค่ะ เสียดายเสียดายมากเลยนะคะ คือสาเหตุน่าจะมาจากที่ เราใส่ปุ๋ยไม่ถึงนะคะ ทำให้ต้นของเขาฝ่อไปดอกเขาไม่ติด ต้นนี้ สังเกตจากใบนะคะ ช่วงหนึ่งที่ใบเขาเหลืองมากๆ เพราะว่าตอนนั้นใส่เป็นปุ๋ยละลายช้าอยู่ก้นกระถางแล้วกว่าเขาจะได้กินปุ๋ยเนาะ เราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนั้น เมื่อกี้ลมแรงมากเลยนะคะ พัดเหล็กท่อนนั้นตกเหล็กที่ใช้แขวนเนี่ยค่ะ ลงมาทับลิลลี่ หักเลย ยังไม่ได้เห็นดอกสวยๆเลยหักซะแล้วอ่ะ เสียดายมากเลย เนี่ยกำลังสวยเลยนะคะนี่4 ดอกอ่ะ ตกหักไป2 ดอกเลย เนี่ย เสียใจมากเลย เฮ้ย กว่าจะได้เห็นดอกแต่ละดอก นี่ ต้นโกศลนะคะ ล้มขนาดว่านี่อยู่พื้นที่ข้างล่างนะ มีต้นไม้พวกนี้บังอยู่ ลมมันแรงมากค่ะ ดีโอ้โหดูเปิด พังหมดต้นไม้ ต้นไม้ยังไม่ได้ขายเลยพังหมดแล้ว ขาดหมดแล้วนี่ โอ้ย นี่คือลมอีสาน ดูโอ้โหดูต้นไม้ โอ้ ไปหมด
วันนี้ลิลลี่ของเราตูมเริ่มใหญ่มากเลยนะคะ ดูเต็มมือเลย อันนี้ที่โดน เหล็กตกใส่ก็ฝ่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มฝ่อว่าดอกอื่นเขาเริ่มโต เสียดายดอกนี้มาก วันนี้ลิลลี่ของเราบานแล้วนะคะ 3 ดอก ยังเหลืออีกหลายสีเลยค่ะ ที่ยังไม่บาน ตอนนี้ดอกสีเหลืองบานก่อนเพื่อน ต้องมารอลุ้นสีอื่นดูค่ะ <coughs> ตอนนี้ลิลลี่ดอกสีเหลืองนะคะ เริ่มกลีบดอกเริ่มโรยแล้วนะคะ นี่ค่ะ โรยแล้ว ก็มีเนี่ย อันนี้กำลังจะโรย ตอนนี้กำลังบานนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูตอนนี้ติดฝักไหม คิดว่าจะติดฝักไหมคะทุกคน มารอดูนะคะว่าเขาจะติดฝักไหม แล้วฝั่งนู้นนะคะ ก็สีเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มเห็นสีแล้ว แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีสีแล้ว อันนี้น่าจะสีแดงไหม หรือสีชมพู ต้องมาลุ้นกันค่ะ โอ้โห ภาพสวยคมชัดมากเลยวันนี้ ทุกคนคะวันนี้ดอกสีออกชมพูนะคะ แล้วก็ กลีบดอกด้านข้างเป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจมากเลยอะ ตรงนี้เป็นที่ เหล็กตกใส่นะคะ ถ้าไม่ตกนะใส่นะ เราจะได้เห็นแบบ ดอกสีทิศเลยอะค่ะ เหมือนว่านสี่ทิศเลยอะไรเงี้ย
จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนะคะ ก็จะมีต่อคลิปหน้าเป็น รื้อดูหัวข้างล่างของเขานะคะ ของต้นลิลลี่ว่า เราจะได้หัวลิลลี่เพิ่มขึ้นมาไหม รอติดตามชมกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นลูกๆเป็นหน่อขึ้นมาจากต้นอ่ะ เราจะลองมาเพาะดูว่า เขาจะรอดไหมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ